ตรงนี้เป็นส้มไต้หวันนะครับ ครึ่งโล30 บาท ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ตลาดวัดดอกไม้นะครับ อยู่พระราม3ซอย33นะครับ ตลาดจะเปิดทุกวันพุธนะครับ ไก่ย่างหอมๆครับตรงนี้ สีสันน่าทานมากเลย ผลไม้เยอะแยะนะครับ ตรงนี้ก็เป็นมังคุดนะครับ ขายในราคาครึ่งโล20 บาทนะครับ 1 โลก็40 บาทนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นเงาะโรงเรียนนะครับ ครึ่งโล18 บาทนะครับ ผลไม้เยอะครับตลาดนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลองกองนะครับ ลิ้นจี่นะครับ ลิ้นจี่ครึ่งโล50นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกส้มนะครับ ผลไม้เยอะนะครับ ตรงนี้เป็นเห็ดนะครับ ขายถุงละ10 บาทนะครับ มะนาวก็เยอะแยะมากมายนะครับ เขาขายเป็นถุงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นข้าวโพดต้มนะครับ แม่ค้าเสียงดีมากเลย แตงโมตรงนี้เขาขายลูกละ50นะครับ ผักก็เยอะแยะมากมายนะครับตรงนี้
มันแพงทุกอย่างหนูไม่เอาอะไรลงเลย
ไก่แช่น้ำปลาก็น่าทานมากเลย เสื้อผ้าก็ถูกๆเยอะนะครับ ฝั่งนี้ 20 บาทนะครับ เป็นสินค้ามือสองนะครับ มือสองมือหนึ่งก็มีนะครับ ตรงนี้ไว้ติดห้องนะครับ จะสวยมากเลย แผ่นละ 50 บาทนะครับ กางเกงขายาวนะครับ ตัวละ 80 นะครับ 2 ตัว 150 นะครับ ขาสั้นก็มีตัวละ 65 บาทนะครับ โซนฝั่งนี้จะขายพวกเสื้อผ้านะครับ มีทั้งมือหนึ่งมือสองนะครับ รองเท้าผู้หญิงก็มีนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสินค้ามือสองนะครับ ตรงนี้ก็เป็นตุ๊กตาของเล่นมือสองนะครับ ตัวเล็กก็3ตัว50นะครับ ถ้าตัวใหญ่ก็2ตัว50นะครับ ตรงนี้เป็นสินค้ามือสองเยอะนะครับ ตรงนี้ มี50บาท20บาทนะครับ ตัวละ10บาทก็มีนะครับ กางเกงขาสั้นขายาวนะครับ ฝั่งนี้50บาทนะครับ กางเกงขาสั้นฝั่งนี้60นะครับ ร้านนี้น่าทานทุกอย่างเลยนะครับ แกงหอยขมก็น่าทานนะครับ
เลือกเลยค่ะ มีไส้รวม ห่อหมกย่างไหมครับห่อละ30 2ห่อ50ไปเลยครับพี่ ห่อหมกย่างไหมครับใหม่ๆเลยครับ
มะม่วงน้ำดอกไม้นะครับ1กิโล50บาทนะครับ ใครสนใจที่จะมาเดินนะครับ ก็มาเดินได้นะครับ ตลาดจะเปิดทุกวันพุธนะครับ ตั้งแต่เที่ยงนะครับ จนไปถึง2ทุ่มนะครับ มาดูทุเรียนนะครับ มาดูเฉยๆนะครับ ไม่ได้ซื้อนะครับ อันนี้โลละ260 บาทนะครับ ตรงนี้เขาเขียนว่า199นะครับ มาจากระยองนะครับ
มา5 บาทให้หนู5 บาท